สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับพี่โมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ระดับชั้นอนุบาล1นะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็พี่โมจะพามาเรียนรู้ในเรื่องของ รูปร่างนะคะ ขนาดเล็กหรือเตี้ยนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้กันก่อนนะคะ ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถบอกได้ว่าภาพไหนนะคะ มีขนาดเตี้ยนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังเพลงกันเลยค่ะ
เลมอนลูกเล็ก เล็กเล็กเล็กแต่เจ้าช้างมันตัวใหญ่ ใหญ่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 ผึ้งตัวเล็ก เล็กเล็กเล็กรถบรรทุกคันใหญ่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 หนูตัวเล็ก บ้านหลังใหญ่ ดอกไม้ดอกเล็ก หอคอยอันใหญ่ ลูกเจี๊ยบตัวเล็ก เล็กเล็กเล็กแต่ต้นไม้มันใหญ่ ใหญ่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 และไข่มันเล็ก เล็ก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 รถเมล์คันใหญ่ ใหญ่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 เล็ก เล็กกว่าเล็กที่สุดเจ้าหนูใหญ่ ใหญ่กว่าใหญ่ที่สุดบ้านเล็ก เล็กกว่าเล็กที่สุดดอกไม้ใหญ่ ใหญ่กว่าใหญ่ที่สุดหอคอย เลมอนลูกเล็ก เล็กเล็กเล็กแต่เจ้าช้างมันตัวใหญ่ ใหญ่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 ผึ้งตัวเล็ก เล็กเล็กเล็กรถบรรทุกคันใหญ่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 หนูตัวเล็ก บ้านหลังใหญ่ ดอกไม้ดอกเล็ก หอคอยอันใหญ่ ลูกเจี๊ยบตัวเล็ก เล็กเล็กเล็กแต่ต้นไม้มันใหญ่ ใหญ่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 และไข่มันเล็ก เล็ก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 รถเมล์คันใหญ่ ใหญ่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 เล็ก เล็กกว่าเล็กที่สุดเจ้าหนูใหญ่ ใหญ่กว่าใหญ่ที่สุดบ้านเล็ก เล็กกว่าเล็กที่สุดดอกไม้ใหญ่ ใหญ่กว่าใหญ่ที่สุดหอคอย
ค่ะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ในเรื่องของเพลงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะสนุกมากเลยใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้พี่โมก็มีการบ้านนิดนึงนะคะ ให้เด็กๆได้ลองได้ทำดูนะคะให้ทำการบ้านในหนังสือนักคิดวิทยาศาสตร์นะคะ หน้าที่ 20 นะคะ โดยให้เด็กๆคัดตามเส้นประและระบายสีภาพที่เป็นภาพของคนเตี้ยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พี่โมขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย